สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมหนุ่มกรรจร ในรายการแหกระโสนนะครับวันนี้มีชาวรากหญ้าเนี่ยมาร้องเรียนกับทางรายการนะครับว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขามาไล่ที่โดยทางชาวบ้านเนี่ยใช้สารกำจัดวัชพืชในนาข้าวที่มีชื่อว่าไวท๊อกเอมีน เก้าสิบหก ของช้างแดงนะครับวันนี้เราได้เชิญผู้เสียหายนะครับแล้วก็นักวิชาเกินนะครับมานั่งคุยกับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องกอย่า
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
วันนี้ที่มาร้องเรียนกับทางรายการเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเหรอครับ
คือปกติเนี้ยพวกเราชาวรากหญ้าก็อาศัยอยู่ในทุ่งนามานานแล้วค่ะเมื่อก่อนเนี้ยชาวบ้านก็ไล่เราบ่อยแต่เราไม่ไปแต่คราวนี้หนักมากเลยค่ะ
อุ้ย ทำไมครั้งนี้มันถึงหนักกว่าเดิมล่ะครับ
ก็คราวนี้ค่ะชาวบ้านเล่นจัดใหญ่ไฟกระพริบเล่นใช้ไวท๊อกเอมีน เก้าสิบหก ของช้างแดงนะสิคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไวท๊อกเอมีน เก้าสิบหก ของช้างแดงล่ะครับ
ก็มันเป็นแบบเม็ดมันผสมง่ายมันละลายดีไปติดหัวฉีดใช้โดนฉีดปื๊ดเดียวพวกเราก็อยู่กันไม่ได้แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอถามทางนักวิชาเกินบ้างนะครับว่า ควรจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี
ต้องเรียนพี่หนุ่มกับน้องกอย่าแบบนี้นะครับถ้าเป็นสารกำจัดวัชพืชตัวอื่นผมจะแนะนำให้อดทนอยู่กันก่อนแต่นี่เป็นไวท๊อกเอมีน เก้าสิบหก ของช้างแดงนะครับผมแนะนำเลยว่าถ้าได้ยินชื่อนี้ให้รีบอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนเลยครับ
เอาละครับขนาดนักวิชาเกินยังพูดแบบนี้ขอเตือนชาวรากหญ้าทั้งหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งจอกแหนสาบเสือหญ้าใบกว้างที่อาศัยอยู่ในนาในไร่นะครับถ้าได้ยินชื่อไวท๊อกเอมีน เก้าสิบหก ของช้างแดงเนี่ยให้รีบเพ่นทันทีเพราะไวท๊อกเอมีน เก้าสิบหก ของช้างแดงเป็นสารกำจัดวัชพืชใบกว้างสูตรเม็ดผสมง่ายละลายดีไม่ติดหัวฉีดเหมาะกับโดรนการเกษตรวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร